วันนี้คุณชายแว่นก็ โอ้ย เว้าลาวดอก คุณชายแว่นสิพามาตำบักหุ่ง ปิดบักหุ่งก่อนเด้อนี่ นี่บักหุ่งปลูกเองครับ อยู่หลังบ้าน มีบักพริก บักพริกก็ปลูกเองเด้อ บ่ได้ซื้อ ดกเต็มต้นอยู่ โอ้ย กินก็บ่ทันครับ แดงจึ่งขึ่งอยู่เต็มต้นเบิ่งแหน่ นั่นล่ะ ก็สิเอามาตำบักหุ่ง วัตถุดิบอยู่ในบ้าน หลังบ้าน ข้างบ้าน เก็บเอาครับ เก็บหลายกินก็บ่เบิด กินอยู่สองสามคน นี่แหละครับ ปลูกไว้ พืชสวนครัว มะละกอก็ปลูกไว้ เวลาเฮาซื้อมาตำ ซื้อจากร้านเขามา มากินหน่วยมันก็เอาไปหว่านในมันครับ หว่านข้างบ้าน หดน้ำเอา นี่ผักไส่ครับ ผักไส่หรือผัก บ้านเฮาเอิ้นผักไส่ ภาษากลางก็มะระขี้นกว่าซั่น มะระขี้นก อันนี้ก็กินกับส้มตำ กินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บ แล้วก็มาเก็บบักเขือเทศครับ บักเขือเครือล่ะ บ้านเฮา หน่วยน้อยๆ แดงๆ เห็นบ่ เขือเครือ เอาไปตำ แซ่บครับ ก็มีบักกอก บักกอกยามนี้ก็หลาย บักกอกกำลังสุกครับ ยามนี้ได้แล้ว บักเขือเทศ บักพริก แล้วก็บักหุ่งมาฝานแล้วครับ บัดนี้ เริ่มขั้นตอนการฝานแล้ว เตรียมเครื่องครับ EP นี้จะเป็นการเตรียมเครื่องตำส้มตำหรือตำบักหุ่ง นั่นแหละครับ EP หน้าจั่งสิตำเด้อ EP นี้บ่ทันได้ตำ มันยาวโพด ฝานบักหุ่งก่อนบัดนี้ นี่ จั๊วะ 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 จัดการเองเลยครับ หวานกรอบครับ ปิดจากต้นมาใหม่ๆ อร่อย รับประกันคุณภาพ ตำกินแซ่บ มักรสชาติใดก็ใส่เข้าไปครับ ไปซื้อเขามันบ่ได้ดังใจเฮาเด้ แม่นบ่ นั่นล่ะ จั๊วะ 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 ได้แล้วบัดนี้ เตรียมเครื่องเรียบร้อย